สวัสดีค่ะ พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อจากครั้งที่แล้วเป็นคลิปที่ 3 นะคะเป็นรูปประโยคเนาะที่มีความหมายว่าดูเหมือนดูท่าดูราวกับ ตอนนี้นะคะจะเป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ และตอนที่ 3 นะคะจะเป็นรูปประโยคแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในตอนที่ 3 นะคะ รูปประโยคนะคะจะลงท้ายว่าそうですค่ะเดี๋ยวเรามาดูการเอาไปใช้กันก่อนเนาะว่าเราเอาไปใช้ในสถานการณ์แบบไหนได้บ้างนะคะそうですนะคะจะใช้เมื่อต้องการแสดงถึงสภาพหรือคุณลักษณะของสิ่งของด้วยการคาดเดาจากสิ่งที่ตาเห็น เป็นการคาดเดาหรือเป็นการประเมินของตัวผู้พูดเกี่ยวกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์นั้นๆ point ของเขาก็คือเป็นการประเมินคาดเดาจากสิ่งที่ตาเห็นนั่นเองนะคะเอาแล้วเรามาดูกันนะคะว่าแล้วรูปประโยคそうですみたいですようですมันมีความแตกต่างกันยังไงล่ะมีความหมายเหมือนกันเลย แล้วมันใช้แตกต่างกันยังไงนะคะคำว่าそうですนะคะจะเป็นการคาดเดาหรือเป็นการบอกถึงความประทับใจของผู้พูดจากสิ่งที่ได้เห็นด้วยตาของตนเอง และเกิดจากสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นみたいですหรือようですนะคะ จะเป็นการคาดเดาของผู้พูดที่อยู่บนพื้นฐานของความจริง และสามารถใช้คาดเดากับเหตุการณ์ในอดีตได้ เพื่อให้เห็นภาพกันมากขึ้นเดี๋ยวพี่จะยกสถานการณ์นะคะสมมติว่าถ้าเราเห็นมีคนจำนวนมากเลยนะคะกำลังกินอาหารประเภทหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็ทุกโต๊ะเนี่ยสั่งกันหมดเลย ตัวนี้นะคะเราจะใช้คำว่าみたいですนะคะその料理は美味しいみたいですอาหารนั้นน่ะดูเหมือนจะอร่อยด้วยนะ เพราะว่าเราเห็นจากสิ่งแวดล้อมรอบข้าง เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะอร่อย แต่ถ้าเป็นそうですล่ะ ถ้าそうですว่าこの料理は美味しそうですนั่นหมายความว่าอาหารนั้นได้มาวางที่ตรงข้างหน้าเราแล้วนะคะ แล้วเราเห็นหน้าตาของอาหารนั้นแล้วเราก็ดูว่ามันน่าอร่อย เห็นจากหน้าตาของอาหารแล้วนั่นเองนะคะ จากตัวอย่างนะคะก็น่าจะพอเห็นถึงความแตกต่างกันอยู่นะคะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะแต่งรูปประโยคそうですเนี่ยเราจะแต่งได้ยังไงนะคะก็ใช้คำคุณศัพท์กับคำกริยาบวกそうですค่ะคำคุณศัพท์ก็จะมีอิเคโยชินะเคโยชิใช่ไหมคะเราตัดอิออกเลยค่ะ แล้วก็นะเคโยชิก็ตัดนะออกแล้วเติมそうですได้เลย ส่วนคำกริยาเนี่ยเป็นます形ใช่ไหมคะ เราก็ตัดますออกแล้วเติมそうですได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคแรกบอกว่าดูท่าว่าฝนจะตกนะคะ ตัวอย่างนี้คือเห็นว่ามีเมฆครึ้มมาเลยนะคะ เห็นด้วยตาตัวเอง แล้วก็ดูท่าว่าฝนจะตกแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นว่า雨が降りそうですね雨が降りそうですねเรามาดูความหมายกันทีละตัวนะคะ 雨คือฝนนะคะ ตามด้วยคำช่วยกะฟูรินะคะ มาจากคำกริยาฟูริมัสเนาะแปลว่าตกนะคะ คือฝนตกนั่นเอง แล้วตัดมัสออกเติมโซเดตแล้วตามด้วยนี้นะคะ ก็จะมีความหมายว่าดูท่าว่าฝนจะตกนะคะ นั่นเองนะคะ ประโยคถัดไปเลยนะคะ อาหารนี้ดูน่าอร่อยจังเลยนะครับ อันนี้ก็คือเห็นหน้าตาของอาหารที่เอามาเสิร์ฟละว่ามันน่าอร่อยนะคะ เราก็สามารถใช้รูปประโยคนี้ได้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าこの料理は美味しそうですねこの料理は美味しそうですねนะคะมาดูความหมายกันこの料理คืออาหารนี้นะคะ แล้วตามด้วยคำช่วยว่าเป็นการบ่งบอกว่าข้างหน้าเป็นประธานโออิชินะคะ ตัดอีออกจะเป็นโออิชิใช่ไหมคะ แล้วเติมโซเดสเนะเข้าไปก็จะเป็นโออิชิโซเดสเนะこの料理は美味しそうですねก็จะมีความหมายว่าอาหารนี้ดูน่าอร่อยจังเลยนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ พอจะเข้าใจกันอยู่นะ มาดูตัวอย่างประโยคถัดไป นี่ดูเหมือนว่าคุณแม่จะสบายดีนะคะ อันนี้คือไปเห็นว่าคุณแม่เนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะยังออกกำลังกายอะไรแข็งแรงดีอยู่เลยนะคะ ก็ตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโอกาซังวาเก้งกิโซเดส โอกาซังวาเก้งกิโซเดสโอกาซังนะคะจะมีความหมายว่าแม่นะคะ แล้วตามด้วยคำช่วยวะนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าข้างหน้าเป็นประธานเก้งกิเป็นนะเคโยชิใช่ไหมเราตัดนะออกไปเลย แล้วเติมโซเดสเข้าไป ก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนว่าคุณแม่จะสบายดีนะคะ นั่นเองนะคะ ถัดมาเลยนะคะ อันนี้ดูเหมือนว่าลูกจะมีไข้สูงค่ะ ก็คือเห็นว่าลูกเนี่ยดูหน้าแดงก่ำเลยนะคะ ดูไม่สบายนะคะ ก็พอจับตัวดูก็ร้อนตัวร้อนมากอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าลูกเนี่ยน่าจะมีไข้สูงแน่เลยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโคโดโมะว่าทาไคเนสึกะอาริโซเดส โคโดโมะว่าทาไคเนสึกะอาริโซเดส มาดูความหมายกันนะโคโดโมะคือลูกใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยคำช่วยวะนะคะ ต่อด้วยทาไคเนสึก็คือทาไคแปลว่าสูงเนสึคือความร้อนความร้อนสูงนั่นเองนะคะ แล้วตามด้วยคำช่วยกะนะคะ แล้วตามด้วยอาริมัส เพราะว่าตัวนี้เราใช้อาริมัสก็เลยต้องใช้คำช่วยกะเนาะอาริมัสตัดมัสออกก็เป็นอารินะคะ แล้วเติมโซเดสเข้าไปก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนว่าลูกจะมีไข้สูงเลยค่ะ นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ตามทันกันอยู่นะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมความรู้นะคะ เพิ่มเติมความรู้นะคะ ตัวคำว่าโซเดตนะคะทำหน้าที่ขยายคำนามหรือคำกริยาได้ด้วยนะคะทำหน้าที่ได้อย่างไรนะคะ เราก็ตัดเดสออกเลยให้เหลือโซอย่างเดียวนะคะ แล้วถ้ากรณีคำข้างหลังเป็นคำนาม เราก็จะใส่ณไปแล้วก็ตามด้วยคำนามนั่นเองมาดูตัวอย่างค่ะ เป็นอาหารที่ดูน่าอร่อยนะคะโออิชิโซนาเรริเดสเนะโออิชิโซนาเรริเดสเนะโออิชิโซนาเรริเดสเนะ มาดูความหมายกันนะคะโออิชิก็ตัดอีออกก็เป็นโออิชิบวกโซ นะคะ ตัดเดสออกเติมนะเข้าไปแล้วเติมคำว่าเรียวริซึ่งเป็นคำนามนะคะ แล้วตามด้วยเดสเน่ก็จะมีความหมายว่าเป็นอาหารที่ดูน่าอร่อยนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เข้าใจกันอยู่นะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำหน้าที่ขยายคำกริยากันบ้าง ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ โซเดตตัดเดสออกนะคะ ตามด้วยนี้แล้วก็บวกคำกริยานะคะ มาดูตัวอย่างกันนะ ดูเหมือนว่าจะสนุกกันอยู่นะคะ楽しそうに見えます楽しそうに見えますนะคะ อันนี้ก็楽しいก็คือสนุกใช่ไหมคะ ตัดอีออกนะคะ แล้วก็เติมโซ่เข้าไป ตัดเดสออกเติมนี้แล้วเติม見えますนะคะ ก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนว่าจะสนุกกันอยู่นะคะ โอเคนะคะ ก็น่าจะพอเห็นภาพของการเอารูปประโยคคำว่าโซเด็ดไปใช้กันแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง Homemade Smile Video ของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็มีน้องๆบางท่านนะคะ ส่งข้อความมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความชื่นชมนะคะ หรือข้อติชมนะคะ รวมถึงข้อความให้กำลังใจนะคะ ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะคะ พี่อ่านทุกข้อความนะ แล้วก็มีน้องๆบางท่านนะคะ ก็มีร้องขอมานะคะ ให้ทำคลิปต่างๆนะ อันนี้ก็ต้องขอให้น้องๆอดใจรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่มีเวลาน้อยมากในการทำคลิปเนาะ ก็จะพยายามทำออกมาให้ได้เป็นวันเว้นวันนะคะ แต่บางสัปดาห์มันแน่นจริงๆเนาะ งานยุ่งจริงๆก็ไม่สามารถทำได้ ยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงแล้วนะคะ ก็จะพยายามทำออกมาให้ครบถ้วนตามที่น้องๆร้องขอมานะคะ แต่บางหัวข้อเรื่องพี่ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ พี่ไม่สามารถทำให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่พี่ไม่ถนัด แล้วก็มีความรู้ไม่มากพอที่จะเอามาสอนนะคะ เอาไว้ถ้าพี่มีความรู้มากพอนะคะ ในบางหัวข้อที่ขอมาเนาะ พี่ก็จะทำคลิปออกมาแล้วกันนะ แต่ณตอนนี้นะคะ บางเรื่องไม่สามารถทำให้ได้จริงๆ แต่เรื่องไหนที่สามารถทำให้ได้นะคะ ก็จะทยอยทำออกมาให้เรื่อยๆ ยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงแล้วกัน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะ มาตาไอมาโช สวัสดีค่ะ
どうもありがとうございます。それじゃ、おやすみなさい。